สวัสดีครับ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการบูรณาการแผนพัฒนาตำบล ก่อนอื่นเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจัดทำแผนและประสานแผนพัฒนาพื้นที่ในระดับอำเภอและตำบล พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยมีสาระสำคัญเกี่ยวกับการบูรณาการแผนพัฒนาตำบลดังนี้ครับ ข้อ สี่ ในระเบียบนี้แผนพัฒนาในระดับพื้นที่หมายความว่าแผนพัฒนาหมู่บ้านแผนชุมชนแผนพัฒนาตำบลแผนพัฒนาท้องถิ่นแผนพัฒนาอำเภอและแผนพัฒนาของส่วนราชการหรือหน่วยงานอื่นที่ดำเนินการในพื้นที่อำเภอ การจัดทำแผนและประสานแผนพัฒนาในระดับพื้นที่หมายความว่าการจัดทำแผนและประสานแผนพัฒนาหมู่บ้านแผนชุมชนแผนพัฒนาตำบลแผนพัฒนาท้องถิ่นแผนพัฒนาอำเภอและแผนพัฒนาของส่วนราชการหรือหน่วยงานอื่นรวมทั้งองค์กรภาคเอกชนและประชาชนที่ดำเนินการในพื้นที่ให้มีความเชื่อมโยงและสอดคล้องในทุกระดับเป็นแผนเดียวกันเพื่อให้สะท้อนปัญหาและความต้องการของประชาชนในพื้นที่และสอดคล้องกับแนวทางตามแผนพัฒนาจังหวัดแผนพัฒนากลุ่มจังหวัดและแผนพัฒนาภาคที่เป็นการบูรณาการการทำงานของทุกหน่วยงานในพื้นที่ หมู่บ้านหมายความว่าหมู่บ้านตามกฎหมายว่าด้วยลักษณะการปกครองท้องที่ ชุมชนหมายความว่าชุมชนที่ไม่มีตำแหน่งกำนันผู้ใหญ่บ้านและอยู่ในพื้นที่ความรับผิดชอบขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหมายความว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองพัทยาและราชการส่วนท้องถิ่นอื่นตามที่กฎหมายกำหนดแต่ไม่รวมถึงกรุงเทพมหานคร คณะกรรมการชุมชนหมายความว่าคณะกรรมการของชุมชนที่อยู่ในพื้นที่ความรับผิดชอบขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตเทศบาลและเมืองพัทยา คณะกรรมการหมู่บ้านหมายความว่าคณะกรรมการหมู่บ้านตามกฎหมายว่าด้วยลักษณะปกครองท้องที่และคณะกรรมการกลางหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเองตามกฎหมายว่าด้วยจัดระเบียบบริหารหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง แผนพัฒนาอำเภอหมายความว่าแผนพัฒนาที่รวบรวมรายการโครงการและแผนงานต่างๆของอำเภอที่สะท้อนถึงปัญหาและความต้องการของประชาชนตลอดจนความต้องการของทุกภาคส่วนในพื้นที่อำเภอโดยแผนพัฒนาอำเภอจำเป็นต้องจัดทำเพื่อให้เป็นเครื่องมือในการดำเนินงานตามวัตถุประสงค์และทิศทางการพัฒนาของอำเภอในอนาคต แผนความต้องการระดับอำเภอ หมายความว่า รายการเกี่ยวกับโครงการและแผนงานต่างๆ ที่จำเป็นต้องดำเนินการในพื้นที่อำเภอในแต่ละปีงบประมาณ ที่ระบุถึงปัญหาและความต้องการของประชาชนในพื้นที่อำเภอ และเป็นไปตามลำดับของความสำคัญที่มาจากแผนพัฒนาหมู่บ้าน แผนชุมชน แผนพัฒนาตำบล แผนพัฒนาท้องถิ่น และแผนของส่วนราชการหรือหน่วยงานอื่น ที่ดำเนินการในพื้นที่ โดยจัดกลุ่มของปัญหาและความต้องการออกเป็นหมวดหมู่ และส่งไปยังจังหวัดหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อประกอบการจัดทำแผนพัฒนาจังหวัด และแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัด หรือแผนปฏิบัติราชการประจำปีของส่วนราชการ แผนปฏิบัติงานประจำปีของอำเภอ หมายความว่า แผนพัฒนาที่รวบรวมโครงการหรือกิจกรรมของส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ หน่วยงานอื่นของรัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีที่ต้องดำเนินการในพื้นที่อำเภอ และรายงานให้คณะกรรมการบริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการทราบ แผนพัฒนาท้องถิ่น หมายความว่า แผนพัฒนาท้องถิ่นตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการจัดทำแผนพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แผนพัฒนาตำบล หมายความว่า แผนพัฒนาที่รวบรวมรายการแผนงานหรือโครงการ หรือกิจกรรม ที่จำเป็นต้องทำเพื่อการพัฒนาแก้ไขปัญหา และความต้องการของประชาชนในพื้นที่ระดับตำบล ที่มาจากแผนพัฒนาหมู่บ้าน แผนชุมชน แผนพัฒนาท้องถิ่น และแผนของส่วนราชการหรือหน่วยงานอื่นที่ดำเนินการในพื้นที่ แผนพัฒนาหมู่บ้าน หมายความว่า แผนพัฒนาที่กำหนดแผนงาน หรือโครงการ หรือกิจกรรม ที่มาจากกระบวนการเรียนรู้เพื่อจัดการตนเอง ที่คณะกรรมการหมู่บ้านและประชาชนในหมู่บ้าน ร่วมคิด วิเคราะห์ปัญหา ศักยภาพความพร้อมของหมู่บ้าน ภายใต้เวทีประชาคมหมู่บ้าน และข้อมูลที่คนในหมู่บ้านจัดเก็บ รวมถึงข้อมูลจากแผนชนิดต่างๆ ที่มีอยู่ในหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นแผนที่ส่วนราชการ หน่วยงาน องค์กรต่างๆ ให้การสนับสนุนหรือจัดทำขึ้น เพื่อรวบรวมให้เป็นกรอบแนวทางในการป้องกันแก้ไขปัญหา และพัฒนาหมู่บ้านให้สอดคล้องกับปัญหาและความต้องการที่แท้จริงของหมู่บ้าน แผนชุมชน หมายความว่า แผนชุมชนตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการจัดทำแผนพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น การจัดทำเวทีประชาคมหมู่บ้านและชุมชน หมายความว่าการจัดทำเวทีประชาคมร่วมกันระหว่างประชาชน คณะกรรมการหมู่บ้าน คณะกรรมการชุมชน และส่วนราชการหรือหน่วยงานอื่น ที่ดำเนินการในพื้นที่ เพื่อรวบรวม วิเคราะห์ปัญหา และความต้องการของประชาชนในพื้นที่ เพื่อใช้ประกอบการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน แผนพัฒนาท้องถิ่น และแผนของส่วนราชการหรือหน่วยงานอื่น ที่ดำเนินการในพื้นที่ หมวด สอง การจัดทำแผนและประสานแผนพัฒนาตำบล ข้อ เก้า ในตำบลหนึ่ง ให้มีคณะกรรมการบริหารงานตำบลแบบบูรณาการขึ้นคณะหนึ่ง เรียกโดยย่อว่า กบต.
โดยประกอบด้วย หนึ่ง ปลัดอำเภอผู้รับผิดชอบประจำตำบลที่นายอำเภอมอบหมาย เป็นประธานกรรมการ สอง ปลัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในตำบล เป็นกรรมการ สาม ข้าราชการที่ปฏิบัติงานในตำบลที่นายอำเภอแต่งตั้งจำนวนไม่เกินสามคน เป็นกรรมการ สี่ กำนัน ผู้ใหญ่บ้านในตำบล เป็นกรรมการ ห้า ผู้ทรงคุณวุฒิที่นายอำเภอแต่งตั้งจำนวนไม่เกินห้าคน เป็นกรรมการ และ หก พัฒนากรผู้รับผิดชอบตำบล เป็นกรรมการและเลขานุการ ในการแต่งตั้งผู้ทรงคุณวุฒิตามวงเล็บ ห้า ให้คำนึงถึงผู้มีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับการพัฒนาชุมชนในระดับตำบล หรือมีประสบการณ์ในการจัดทำแผนพัฒนาในระดับตำบล องค์ประชุมและการประชุมของกบต.ให้นำหมวด ห้า คณะกรรมการที่มีอำนาจดำเนินการพิจารณาทางการปกครองตามกฎหมายว่าด้วยวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง มาใช้บังคับโดยอนุโลม ข้อ สิบ ให้กบต.มีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้ หนึ่ง รวบรวมข้อมูลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือกรมการพัฒนาชุมชน ได้แก่ ข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน หรือ จปท.ข้อมูลพื้นฐานระดับหมู่บ้าน หรือ กชช สองค และข้อมูลอื่นๆ เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการจัดทำแผนพัฒนาตำบล สอง รวบรวมแผนพัฒนาหมู่บ้าน แผนชุมชน และแผนพัฒนาท้องถิ่นในตำบล เพื่อใช้ประกอบการจัดทำแผนพัฒนาตำบล สาม จัดทำแผนพัฒนาตำบล ให้นำข้อมูลจากข้อหนึ่งและข้อสอง มาวิเคราะห์หรือสังเคราะห์กลั่นกรอง ประมวลผล เพื่อกำหนดทิศทางการพัฒนาตำบล และจัดลำดับความสำคัญของแผนงานหรือโครงการระดับตำบล รวมทั้งจัดทำแผนงานหรือโครงการในการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ที่มีความคาบเกี่ยวตั้งแต่สองหมู่บ้านหรือสองชุมชนขึ้นไป เพื่อรองรับการพัฒนาและตอบสนองนโยบายสำคัญเร่งด่วนในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาในตำบล สี่ จำแนกแผนงานหรือโครงการระดับตำบลที่สอดคล้องกับทิศทางการพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ระดับตำบล และจัดทำบัญชีประสานโครงการพัฒนาส่งให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพิจารณาบรรจุไว้ในแผนพัฒนาท้องถิ่น ห้า จัดส่งแผนพัฒนาตำบลให้กบอ.ใช้ประกอบการจัดทำแผนพัฒนาอำเภอและแผนความต้องการระดับอำเภอ หก ทบทวนการจัดทำแผนพัฒนาตำบลทุกปีเพื่อให้แผนงานหรือโครงการระดับตำบลเป็นปัจจุบัน ข้อ สิบเอ็ด ให้สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเป็นหน่วยงานหลักในการจัดทำแผนพัฒนาตำบล และดำเนินการพัฒนาศักยภาพกบต.ในการจัดทำแผนและประสานแผนพัฒนาตำบล ทั้งนี้แนวทางในการจัดทำแผนพัฒนาตำบลให้เป็นไปตามที่กระทรวงมหาดไทยกำหนด และนี่ก็คือสาระสำคัญของระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจัดทำแผนและประสานแผนพัฒนาพื้นที่ในระดับอำเภอและตำบล พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่เกี่ยวข้องกับการบูรณาการแผนพัฒนาตำบลครับ สำหรับกระบวนการจัดทำแผนพัฒนาตำบล ตามแนวทางของกรมการพัฒนาชุมชนกำหนดให้มีกลไกในการขับเคลื่อนสองกลไกดังนี้ครับ กลไกในการจัดทำแผนพัฒนาตำบล กลไกแรกคือคณะกรรมการบริหารงานตำบลแบบบูรณาการหรือกบต.โดยในตำบลหนึ่งจะประกอบไปด้วย ปลัดอำเภอผู้รับผิดชอบประจำตำบลที่นายอำเภอมอบหมายเป็นประธานกรรมการ ปลัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในตำบลเป็นกรรมการ ข้าราชการที่ปฏิบัติงานในตำบลที่นายอำเภอแต่งตั้งจำนวนไม่เกินสามคนเป็นกรรมการ กำนันผู้ใหญ่บ้านในตำบลเป็นกรรมการ ผู้ทรงคุณวุฒิที่นายอำเภอแต่งตั้งจำนวนไม่เกินห้าคนเป็นกรรมการและพัฒนากรผู้รับผิดชอบตำบลเป็นกรรมการและเลขานุการ ส่วนกลไกที่สองคือคณะกรรมการศูนย์ประสานงานองค์การชุมชนระดับตำบลหรือสอชต.มีคณะกรรมการบริหารคณะหนึ่งมีจำนวนไม่น้อยกว่าเก้าคนแต่ไม่เกินยี่สิบห้าคน ทำหน้าที่บริหารสอชต.ประกอบด้วยผู้แทนองค์การชุมชน ผู้นำชุมชนทั้งที่เป็นทางการและไม่เป็นทางการ หรือผู้แทนองค์กรชุมชนอื่นๆในตำบลนั้นๆ ในส่วนนี้เราจะมาพูดถึงขั้นตอนในการจัดทำแผนพัฒนาตำบลกันครับสำหรับขั้นตอนในการจัดทำแผนพัฒนาตำบลนะครับเราจะแบ่งออกเป็นสามส่วนหลักๆนั่นก็คือก่อนดำเนินการระหว่างดำเนินการและหลังดำเนินการนั่นเองครับ ก่อนดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาตำบลในขั้นแรกคือขั้นเตรียมการโดยเป็นหน้าที่ของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดหรือสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอจัดทำหรือปรับปรุงคำสั่งศูนย์ประสานงานองค์การชุมชนหรือสอช.ในทุกระดับให้เป็นปัจจุบันเสียก่อนครับ จากนั้นสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอจึงดำเนินการจัดทำหรือทบทวนคำสั่งคณะกรรมการบริหารงานตำบลแบบบูรณาการหรือที่เรียกโดยย่อว่ากบต.เมื่อดำเนินการจัดทำหรือทบทวนคำสั่งต่างๆเรียบร้อยแล้วให้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดหรือสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอจัดประชุมสอช.กบต.รวมถึงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องและภาคีเครือข่ายต่างๆเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจและกำหนดแผนปฏิบัติการร่วมกัน ในขั้นที่สองคือการวิเคราะห์ปัญหาโดยกบต.หรือสอชต.และผู้ที่เกี่ยวข้อง นำแผนชุมชนหรือแผนพัฒนาหมู่บ้านในตำบลมาวิเคราะห์ร่วมกันเพื่อให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องได้รับรู้ปัญหาและแนวทางแก้ไขร่วมกันอย่างมีเป้าหมาย โดยใช้เครื่องมือในการวิเคราะห์ปัญหาเช่นการประเมินศักยภาพทางยุทธศาสตร์ที่รู้จักกันในชื่อของ SWOT Analysis หรือการวิเคราะห์ข้อมูลชุมชนด้วยระบบสารสนเทศเพื่อการบูรณาการวางแผนหรือ ซี ไอ เอ รวมไปถึงการนำข้อมูลชุมชนมาใช้ในการวิเคราะห์ปัญหาของชุมชน เช่น จปท หรือกชชสองค ตลอดจนการวิเคราะห์ข้อมูลโดยใช้เครื่องมือระบบบริหารจัดการข้อมูล การพัฒนาคนแบบชี้เป้า หรือ ที พี แมป ขั้นตอนต่อมาจะเป็นช่วงระหว่างดำเนินการ โดยขั้นที่สามนี้ จะเป็นการจัดทำแผนพัฒนาตำบล โดยนำผลจากการวิเคราะห์หมู่บ้านหรือชุมชน มาวิเคราะห์ร่วมกับข้อมูลพื้นฐานของครัวเรือน เพื่อให้รู้ว่าในตำบลมีทรัพยากรอะไรบ้าง ที่เกี่ยวข้องกับปัญหาที่หมู่บ้านหรือชุมชนต้องการแก้ไข จากนั้นเราจะค้นหาโอกาสและแนวทางแก้ไขปัญหา วิเคราะห์คุณภาพชีวิตในมิติต่างๆ โดยนำมาบูรณาการและจัดทำเป็นโครงการต่างๆ ตามประเด็นที่เป็นปัญหาร่วมกันของตำบล ไม่ใช่แค่เพียงรายหมู่บ้านเท่านั้น เมื่อเห็นประเด็นปัญหาของตำบลแล้ว เราจะกำหนดทิศทางหรือเป้าหมายการพัฒนาตำบล โดยจะกำหนดเป้าหมายหรือทิศทางทั้งระยะสั้น ระยะกลาง และระยะยาว เมื่อได้ปัญหาหรือทิศทางในการแก้ไขปัญหาของตำบลแล้ว จะทำการกำหนดรายละเอียดการวางแผนเพื่อแก้ไขปัญหา ที่ประกอบด้วยการนำปัญหาที่ชุมชนส่วนใหญ่ได้รับความเดือดร้อน หรือมีผลกระทบในวงกว้าง มาเป็นประเด็นในการจัดทำแผนพัฒนาตำบล จากนั้นจะเป็นการจัดกลุ่มแผนงาน โครงการ หรือกิจกรรม ในการแก้ไขปัญหาต่างๆ โดยจะกำหนดเป็นโครงการหรือกิจกรรมที่ชุมชนสามารถทำเองได้ หรือชุมชนต้องทำร่วมกับภาครัฐหรือภาคีเครือข่ายอื่นๆ หรือเป็นโครงการที่ชุมชนต้องขอรับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน หรือภาคีเครือข่าย โดยจัดลำดับแผนงาน โครงการ หรือกิจกรรม ตามเกณฑ์ ห้า เกณฑ์ คือ หนึ่ง ขนาดของกลุ่มคนและพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ สอง ความร้ายแรงและความเร่งด่วนของปัญหา สาม ความเสียหายที่จะเกิดขึ้นในอนาคต สี่ การยอมรับปัญหาร่วมกันของชุมชน และ ห้า คือความเป็นไปได้ในการแก้ไขปัญหา และในขั้นที่สี่ จะเป็นการเชื่อมโยงและประสานแผนตำบล โดยกบต.ร่วมกับสอชต.และผู้ที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันจัดทำบัญชีแผนงาน โครงการ หรือกิจกรรม ตามลำดับความสำคัญ ส่งให้กบอ.ตามห้วงระยะเวลาที่กำหนด มาถึงในส่วนหลังการดำเนินการ เป็นขั้นที่ห้า คือการประเมินผล โดยให้สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ ดำเนินการตรวจสอบความสมบูรณ์ของการดำเนินการทบทวน และจัดทำแผนพัฒนาตำบล รวมทั้งความครบถ้วนขององค์ประกอบของแผนพัฒนาตำบลครับ ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนในการจัดทำแผนพัฒนาตำบล เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ในส่วนอื่นๆกันต่อครับ ลำดับถัดไปเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องมือต่างๆ ที่จะเอาไปปรับใช้ในการจัดทำแผนพัฒนาตำบลกันครับ เครื่องมือที่ใช้ในการจัดทำแผนพัฒนาตำบล สำหรับเครื่องมือแรกคือเครื่องมือที่เรียกว่า ซี ไอ เอ โดย ซี ไอ เอ นี้เป็นโปรแกรมวิเคราะห์ข้อมูลในการพัฒนาระบบสารสนเทศ ที่ย่อมาจาก Community Information Radar Analysis โดยถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลและสารสนเทศ ให้ง่ายต่อการวิเคราะห์ ซึ่งเป็นการพัฒนามาจากโปรแกรม Microsoft Excel โดยให้ผู้ใช้สามารถวิเคราะห์ข้อมูลของชุมชน ให้เป็นไปตามเกณฑ์ เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตทั้ง ห้า ด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านอาชีพ ด้านการจัดการทุนชุมชน ด้านการจัดการความเสี่ยงของชุมชน ด้านการแก้ไขปัญหาความยากจน และด้านการบริหารจัดการชุมชน เครื่องมือที่ใช้ในการจัดทำแผนชุมชนในลำดับต่อมาก็คือ MindMap หรือแผนที่ความคิด โดย MindMap จัดเป็นเครื่องมือที่ช่วยในการบันทึก เพื่อให้เห็นภาพที่หลากหลายมุมมองที่กว้างและชัดเจน โดยยังไม่จัดระบบระเบียบความคิดใดๆทั้งสิ้น เป็นการเขียนความคิดเห็นที่เกิดจากการประชุม หรือการจัดเวทีประชาคม มีหัวข้อหลักและหัวข้อย่อยแตกแขนงออกเป็นกิ่งก้านสาขาครับ เครื่องมือต่อมาเราเรียกว่าเทคนิค เอ ไอ ซี เป็นกระบวนการประชุมที่ก่อให้เกิดการทำงานร่วมกัน โดยแบ่งออกเป็น สาม ส่วน คือส่วนที่ หนึ่ง ส่วนของ A เป็นส่วนของการสร้างความรู้ หรือ Appreciation เป็นการเรียนรู้ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ และเปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมประชุมได้แสดงความคิดเห็นร่วมกัน ส่วนที่ สอง ส่วนของ I เป็นส่วนของการสร้างแนวทางการพัฒนา หรือ Influence เป็นการเสนอวิธีการและเสนอทางเลือกในการพัฒนาจากการเสนอความเห็นร่วมกัน และส่วนสุดท้าย ส่วนที่ สาม ส่วนของ C คือการสร้างแนวทางการปฏิบัติ หรือ Control เป็นการยอมรับและทำงานร่วมกันของคนในชุมชน โดยการนำกิจกรรมต่างๆ ที่ร่วมกันเสนอสู่การปฏิบัติ เครื่องมือถัดมาคือการใช้เทคนิคการวิเคราะห์ชุมชนด้วย SWOT Analysis เทคนิค SWOT เป็นเครื่องมือหนึ่งที่ใช้ได้ผลดี และชาวบ้านในชุมชนเข้าใจได้ง่าย เป็นการวิเคราะห์จุดเด่น และจุดที่ต้องพัฒนาปรับปรุงของชุมชน โดย SWOT จะแบ่งการวิเคราะห์ออกเป็น สี่ ส่วน คือ หนึ่ง จุดแข็งของชุมชน เป็นสิ่งที่ดีภายในชุมชน ที่ทำให้ชุมชนมีความเข้มแข็ง สามารถพึ่งตนเองได้ สอง จุดอ่อนของชุมชน เป็นการหาสิ่งที่ทำให้ภายในชุมชนเกิดปัญหา ทำให้ชุมชนอ่อนแอ สาม โอกาส คือปัจจัยจากภายนอกชุมชนที่ส่งผลกระทบในทางที่ดีแก่ชุมชน และ สี่ อุปสรรค ก็คือปัจจัยภายนอกชุมชนที่ส่งผลกระทบด้านลบแก่ชุมชนนั่นเอง และเครื่องมือสุดท้ายที่ใช้ในการจัดทำแผนพัฒนาตำบลก็คือการทำโฟกัสกลุ่ม โดยการโฟกัสกลุ่มเป็นการสัมภาษณ์และสนทนาด้วยการเชิญชวนชาวบ้านในชุมชน ร่วมสนทนาโต้ตอบ ถกปัญหา อภิปรายร่วมกัน รวมไปถึงการแลกเปลี่ยนทัศนะอย่างกว้างขวางในประเด็นต่างๆ โดยมีจุดมุ่งหมายที่เฉพาะเจาะจง เพื่อจะหาข้อมูลที่ถูกต้องตรงประเด็นในเรื่องใดเรื่องหนึ่งของชุมชนโดยเฉพาะด้วยบรรยากาศที่เป็นกันเอง และนี่ก็คือเครื่องมือพื้นฐานที่ทุกท่านสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการจัดทำแผนพัฒนาตำบลได้ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำการใช้งานโปรแกรม ซี ไอ เอ หรือ Community Information Radar Analysis ซึ่งเป็นโปรแกรมที่กรมการพัฒนาชุมชน พัฒนาขึ้นมาจากโปรแกรม Microsoft Excel เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการวิเคราะห์ข้อมูลและปัญหาของชุมชน โดยใช้ข้อมูลที่ชุมชนมีอยู่ ได้แก่ข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน หรือข้อมูลจปท ข้อมูลพื้นฐานระดับหมู่บ้าน หรือข้อมูลกชสองค และข้อมูลอื่นๆ โดยนำข้อมูลเหล่านี้มาประกอบการวิเคราะห์ข้อมูล และแสดงผลการวิเคราะห์ข้อมูลออกมาในรูปแบบของ Spider Diagram หรือที่เรียกว่าแผนผังใยแมงมุม รวมทั้งมีการจัดลำดับปัญหาของชุมชนจากมากไปหาน้อย ตามเกณฑ์การพัฒนาคุณภาพชีวิตทั้ง ห้า ด้าน ได้แก่ หนึ่ง ด้านการพัฒนาอาชีพ สอง ด้านการแก้ไขปัญหาความยากจน สาม ด้านการบริหารจัดการชุมชน สี่ ด้านการจัดการความเสี่ยงชุมชน และ ห้า ด้านการจัดการทุนชุมชน โดยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม ซี ไอ เอ ได้ที่ ดี พี ยู ดอท ซี ดี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช ซี ไอ เอ โปรแกรม ซี ไอ เอ มีการแบ่งส่วนการใช้งานออกเป็น ห้า ส่วน ส่วนที่ หนึ่ง Input Data ส่วนที่ สอง Radar Diagram ส่วนที่ สาม Radar Analysis ส่วนที่ สี่ Comparative และส่วนที่ ห้า Logic Model ส่วนที่ หนึ่ง Input Data คือส่วนของการนำเข้าข้อมูล ได้แก่ข้อมูลจปท ข้อมูลกชสองค และข้อมูลอื่น ๆ ที่มาจากความต้องการโดยตรงจากคนในชุมชน หรือข้อมูลของหน่วยงานภาคีการพัฒนาต่างๆ ในส่วนของการกรอกข้อมูล เราจะทำการกรอกข้อมูลทีละหมู่บ้าน จนครบทั้งตำบล ตามภาพตัวอย่างก็จะเป็นการกรอกข้อมูลของบ้านห้วยไม้ซอด หมู่ที่ เก้า ตำบลปากคาด อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ ในส่วนของข้อมูลจปท และข้อมูลกชสองค สามารถดาวน์โหลดข้อมูลจปท และข้อมูลกชสองค ในระดับหมู่บ้านมาประกอบการวิเคราะห์ข้อมูลได้ที่ สมาร์ทบีเอ็มเอ็น ดอท ซี ดี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เมื่อทำการดาวน์โหลดข้อมูลมาเรียบร้อยแล้ว เราจะมากรอกข้อมูลจปท โดยคีย์ข้อมูลเป็นร้อยละเฉพาะตัวชี้วัดที่ไม่ผ่านเกณฑ์เท่านั้น ข้อมูลกชสองคเราจะคีย์ข้อมูลเป็นระดับการพัฒนา หนึ่ง สอง และ สาม ในส่วนของข้อมูลอื่นๆ ก็จะคีย์ข้อมูลเป็นระดับปัญหา โดยแบ่งออกเป็น สาม ระดับด้วยกัน ระดับที่ หนึ่ง หมายถึงมีปัญหามาก ระดับที่ สอง หมายถึงมีปัญหาระดับปานกลาง และระดับที่ สาม หมายถึงมีปัญหาน้อย หรือไม่มีปัญหาเลย ส่วนที่ สอง Radar Diagram คือแผนผังใยแมงมุม ที่แสดงผลการวิเคราะห์สภาพปัญหาของชุมชน โดยจะแสดงสภาพปัญหาต่างๆ ทั้ง ห้า ด้าน ตามชุดข้อมูลที่นำเข้า ตามภาพตัวอย่างก็จะเป็นแผนผังใยแมงมุม ที่มีการแสดงเส้นข้อมูลจำนวน สาม เส้น ตามผลการวิเคราะห์สภาพปัญหา โดยเส้นสีน้ำเงินจะหมายถึงข้อมูลจปทเส้นสีแดง หมายถึงข้อมูลกชสองค และเส้นสีเขียว หมายถึงข้อมูลอื่นๆ ส่วนที่ สาม Radar Analysis คือแผนผังใยแมงมุมที่แสดงผลการวิเคราะห์คุณภาพชีวิต ในภาพรวมของหมู่บ้านว่าอยู่ในระดับใด และมีการจัดลำดับคุณภาพชีวิตของชุมชน ตามประเด็นของการพัฒนาคุณภาพชีวิตทั้ง ห้า ด้าน จากปัญหามากไปหาน้อย ตามภาพตัวอย่างก็จะเป็นแผนผังใยแมงมุม ที่มีการแสดงค่าคะแนนตามประเด็นการพัฒนาคุณภาพชีวิต ทั้ง ห้า ด้าน เมื่อดูตารางค่าคะแนนจะมีการเรียงลำดับค่าคะแนนจากน้อยไปหามาก ยิ่งมีค่าคะแนนน้อยเท่าไหร่ ยิ่งแสดงว่ามีปัญหามากเท่านั้น จึงสรุปได้ว่าบ้านห้วยไม้ซอด หมู่ที่ เก้า ตำบลปากคาด อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ มีปัญหาลำดับที่ หนึ่ง คือด้านการแก้ไขปัญหาความยากจน ลำดับที่ สอง การจัดการความเสี่ยงของชุมชน ระดับที่ สาม การพัฒนาด้านอาชีพ ลำดับที่ สี่ การบริหารจัดการชุมชน และลำดับที่ ห้า การจัดการทุนชุมชน ในกรณีที่หากมีคะแนนเท่ากัน โปรแกรมจะแสดงประเด็นปัญหาซ้ำกัน โดยแสดงข้อมูลแรกที่ค้นพบเท่านั้น ส่วนที่ สี่ Comparative คือการวิเคราะห์ข้อมูลเปรียบเทียบเชิงพื้นที่ เป็นการนำเอาสรุปผลการวิเคราะห์คุณภาพชีวิต หรือ Radar Analysis มาทำการเปรียบเทียบเชิงพื้นที่ เพื่อหาร้อยละของปัญหา และจัดลำดับความสำคัญ เพื่อนำไปสู่การกำหนดแผนโครงการ และกิจกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามภาพตัวอย่างก็จะแสดงผลการวิเคราะห์คุณภาพชีวิต หรือ Radar Analysis ของตำบลปากคาด ตั้งแต่หมู่ที่ หนึ่ง จนถึงหมู่ที่ สิบแปด เมื่อทำการกรอกข้อมูลครบถ้วน ก็จะมีตารางสรุปผลการวิเคราะห์ในภาพรวมของตำบลปากคาด โดยปัญหาลำดับที่ หนึ่ง ที่ต้องได้รับการแก้ไข ของตำบลปากคาด คือการพัฒนาด้านอาชีพจำนวน สิบ หมู่บ้าน ลำดับที่ สอง การจัดการทุนชุมชนจำนวน สาม หมู่บ้าน ลำดับที่ สาม การจัดการความเสี่ยงชุมชนจำนวน สอง หมู่บ้าน ลำดับที่ สี่ การแก้ไขปัญหาความยากจนจำนวน สอง หมู่บ้าน และลำดับที่ ห้า การบริหารจัดการชุมชนจำนวน หนึ่ง หมู่บ้าน ส่วนที่ ห้า Logic Model เป็นการจัดทำโมเดลแผนการพัฒนาคุณภาพชีวิต แบบบูรณาการ เป็นเครื่องมือที่ใช้เป็นแนวทางในการออกแบบโครงการ และประเมินผลโครงการกิจกรรมต่างๆ ตามแผนงานที่กำหนดขึ้น เพื่อให้สอดคล้องและเห็นผลสัมฤทธิ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตามการวิเคราะห์ข้อมูลเปรียบเทียบเชิงพื้นที่ หรือ comparative โดยปัญหาระดับที่ หนึ่ง ที่ต้องได้รับการแก้ไขของตำบลปากคาด คือการพัฒนาด้านอาชีพ จึงนำมาจัดทำเป็นโมเดล แผนการพัฒนาคุณภาพชีวิต แบบบูรณาการ เพื่อนำไปใช้ในการกำหนดโครงการต่อไป ในส่วนของคู่มือการใช้งานโปรแกรม ซี ไอ เอ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ ดี พี ยู ดอท ซี ดี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช ซี ไอ เอ สวัสดีค่ะ
และทั้งหมดนี้ก็คือที่มา ความสำคัญ ขั้นตอนวิธีการ เครื่องมือที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ และกลไกในการขับเคลื่อน สู่การจัดทำแผนพัฒนาตำบลครับ